ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 นางสาวธารารัตน์ วรรณทอง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประวัติการศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปศาสตร์ สาขาการพัฒนาสังคม ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMS กศน.ตำบลนาคำตั้งอยู่หมู่ 11 บ้านฟ้าหวนตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นห้องอาคารปูนชั้นเดียว ซึ่งอยู่ในส่วนกำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำ กศน.ตำบลนาคำมีบุคลากรจำนวน 2 คน ประกอบด้วยครูกศน.ตำบล 1 คน และครูศูนย์การเรียนชุมชน 1 คน กศน.ตำบลนาคำมีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมในระบบ DMS ให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลนาคำมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการจัดทำแผนเสร็จตามเวลาที่กำหนด และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลนาคำมีจำนวนผู้เรียนที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน 73 คน ร้อยละเข้าสอบปลายภาคเรียนของนักศึกษาสกรระดับตำบลนาคำภาคเรียนที่ 2 2567 ร้อยละ 84.93 ร้อยละเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 2567 คิดเป็นร้อยละ 85.71 สกรระดับตำบลนาคำมีการติดตามผู้เรียนในการช่วยเหลือผู้เรียนครูมีการติดต่อประสานงานติดตามนักศึกษาสกรระดับตำบลนาคำที่ขาดเรียนไม่มาพบกลุ่มโดยครูมีการติดต่อประสานงานสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนครบ 4 ภาคเรียนที่เข้าสอบปลายภาค สกรระดับตำบลนาคำมีนักศึกษาจบร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ 80.94 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับวิชาใดวิชาหนึ่งที่ลงทะเบียนในแผนการลงทะเบียนหลักในภาคเรียนที่ 2 2567 เทียบกับจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคภาคเรียนที่ 2 256 นักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 76.27 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 92.44 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไป สกรระดับตำบลนาคำมีผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายผลการนำความรู้ไปใช้คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาคำ ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 1 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
รถไถแล้วรถเกี่ยวข้าวลูก
2 บ้านหนังสือชุมชน 3 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 4 อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 5 ห้องสมุดประจำตำบลนาคำมีผลดำเนินงานเกินเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาคำเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และข้อมูลข่าวสารสกรระดับตำบลนาคำได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาและประชาชนในตำบลตามโครงการกิจกรรมต่างๆ มีค่าเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ 100เกินค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาคำมีการเข้าร่วมประชุมกิจกรรมต่างๆ ภายในตำบลนาคำร่วมวางแผนร่วมดำเนินการการจัดกิจกรรมร่วมกันมีการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ และมีการร่วมนิเทศติดตามผลงานกิจกรรมต่างๆ ของภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกรระดับตำบลนาคำได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ตัวชี้วัดที่ 13 ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในด้านการจัดการศึกษาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย